โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลา 01:30 ฟุตบอลโรมาเนียนัดแรกของฤดูกาลนะครับสเตอัวบูคาเรสต์แชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอกับเฮอร์มันสตัดสเตอัวเนี่ยเพิ่งจะลงเล่นซูเปอร์คัพเมื่อวันอาทิตย์นะครับเอาชนะ CFR ครูดมา 2-1 คว้าถ้วยซูเปอร์คัพมาเอเลียส ชาลาลัมบูสกุนซือชาวไซปรัสก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างมิไฮโปเปสคูคุมเกมรับตรงกลางมีอาเดียนซุดนะครับ ดาริอุสโอลาลูฟลอรินทานาเซ่แล้วก็เดวิดมิกลูเลสคูนะครับกองหน้าเป็นเดนิสอาลีเบกกองหน้าตัวเก่ง
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับเฮอร์มันสตัดจบอันดับ 8 ฤดูกาลที่แล้วนะครับมาริอุสมันดาราสนูกุนซือครับก็มีวาก้าเกอร์แมงกับเตียโก้กอนซาเวสปากหลังโปรตุเกสยืนเกมรับตรงกลางมีคาลิฟาคูยาบีครับมิดฟิลด์แกมเบียนะครับสามนารุคริสเตียนเนกัตเซกิอูบูสนะครับกองหน้าโอลิเลียงชีชูครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเฮอร์มันสตัดดีกว่านะครับดีกว่าแชมป์เก่าครับในบ้านนี่ชนะ 2-0 เกมเยือนก็บุกไปเสมอเซอัวได้ 1-1 ก่อนเกมเขามองสเตอัวบูคาเรสต์เป็นต่อแน่แม่แต่พี่เจตมองว่าฤดูกาลนี้เซอัวออกสตาร์ทนัดแรกเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลได้ความมั่นใจมาจากการอัดทีมใหญ่อย่าง CFR ครูดมาด้วยนะครับดูแล้วน่าวัดใจเซโอบูคาเรสต์แชมป์เก่าน่าจะประเดิมสวยครับจะเปิดบ้านเบียดแน่อย่างน้อย1ประตูและอาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์เซอัวบูคาเรสต์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย